สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับกิจกรรมสร้างสรรค์เช่นเคยค่ะ กิจกรรมวันนี้ชื่อว่าพืชใต้ดินค่ะ อุปกรณ์ที่จะใช้นะคะ หนังสือศิลปะหน้า สิบแปด แผ่นรองกันกระแทก สีไม้ แล้วก็สีน้ำค่ะเด็กๆ เตรียมอุปกรณ์กันพร้อมแล้วเราไปลงมือทำกันเลยค่ะ เราจะเริ่มจากระบายสีพืชที่อยู่ใต้ดินกันก่อนนะคะ เอ่อ เด็กๆสังเกตเห็นไหมคะ หัวที่เห็นมันคืออะไร ใช่แล้วค่ะเด็กๆ มันคือแครอท เห็นไหมคะ มีแครอทสองหัวลักษณะเหมือนกันเลย เราใช้สีแท่งเดียวกันระบาย แล้วก็จะหยิบสีมาหนึ่งครั้ง แล้วก็ระบายให้เสร็จทั้งสองอันเลยนะคะ ทั้งสองหัวเลยนะคะ จะได้ไม่เสียเวลาค่ะ ต่อไปตรงกลางนะคะ คุณครูมองว่ามันคือหัวไชเท้าค่ะ หัวไชเท้าจริงๆแล้วจะออกสีขาวขุ่น แต่วันนี้คุณครูขออนุญาตใช้เป็นสีครีมนะคะเด็กๆ เราก็ระบายใช้เทคนิคเดิมเลย คือระบายสีไปในทิศทางเดียวกัน ต่อไปค่ะ อีกหนึ่งหัวค่ะ เอ๊ะ หัวนี้เขาเรียกว่าอะไรนะคะเด็กๆ คุณครูรู้สึกว่าจะเรียกว่าเจ้าบีทรูทใช่ไหม อ่า หัวมันจะออกสีเป็นออกแดงๆ อมม่วงๆค่ะ วันนี้คุณครูก็เลยจะใช้เทคนิคการผสมสีค่ะ คุณครูจะใช้สีม่วงลงไปก่อน ลงไปครั้งแรกนะคะ เด็กๆค่ะ เราจะระบายแบบเบาๆ เห็นไหมคะ สีอ่อนๆค่ะ จากนั้นคุณครูก็จะเอาสีแดงค่ะ ระบายทับลงไป เป็นเทคนิคการผสมสี อ่า สองสีเลยค่ะ เราก็ระบายทับลงไปเลย ทับลงไปบนสีม่วงที่เราระบายอ่อนๆไว้ค่ะเด็กๆค่ะ แค่นี้ค่ะ ภาพของเราก็จะออกมาเป็นลักษณะสีแดงอมม่วงได้เลยค่ะ เห็นไหมคะ เด็กๆก็ค่อยๆกดให้เข้มขึ้นไปเรื่อยๆค่ะ ต่อไปค่ะ เราจะมาระบายในส่วนของใบกันนะคะ วันนี้คุณครูใช้สีสองสีเหมือนเดิมค่ะ สีเขียวเข้มแล้วก็สีเขียวอ่อนค่ะเด็กๆ อ่า คุณครูจะเอาสีเขียวอ่อนลงไปก่อนนะคะ จากนั้นค่ะ คุณครูจะใช้สีเขียวเข้มในการเพิ่มลวดลายให้ภาพดูมีมิติมากขึ้นนั่นเองค่ะเด็กๆ ซึ่งเทคนิคนี้คุณครูเคย อ่า สอนเด็กๆไปบ้างแล้วใช่ไหมคะ เราอาจจะใช้สีเข้มลงแล้วใช้สีอ่อนเพิ่ม เพิ่มให้ภาพมันดูมีมิติมากขึ้นก็ได้ หรือว่าเราอาจจะใช้สีอ่อนลงก่อนแล้วใช้สีเข้ม ระบายรอบๆก็ได้เช่นกันค่ะ เห็นไหมคะ คุณครูลงสีอ่อนเสร็จแล้วคุณครูก็เติมลวดลายให้ใบไม้ของคุณครูด้วยสีเขียวเข้มค่ะ ภาพของเราก็จะดูมีมิติมากขึ้น มีความคมชัด มีลวดลายมากขึ้นนั่นเองค่ะเด็กๆ เราจะทำลักษณะเดียวกันทั้งสี่ต้นเลยนะคะ ทำใบของทั้งสี่ต้นให้มีลักษณะคล้ายกันเลยค่ะ คือใช้ทั้งสีเขียวเข้มและสีเขียวอ่อนในการเพิ่มลวดลายให้กับใบไม้นั่นเองค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เราระบายหัวพืชใต้ดินเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อไปเดี๋ยวเราจะมาตกแต่งเพิ่มเติมกันนะคะเด็กๆ เราจะใช้สีน้ำสีน้ำตาลนะคะ เด็กๆก็บีบสีน้ำลงไปเลยนะคะ สีน้ำค่ะมีความไม่ข้นมากนะคะ เด็กๆไม่ต้องผสมน้ำเยอะก็ได้นะคะ เพราะว่าอันนี้เราต้องการความคมชัดเนาะ ใช้น้ำแค่เพียงเล็กน้อยพอ หรือว่าถ้าเด็กๆไม่มีสีน้ำค่ะ เราใช้เทคนิคอื่นๆได้เช่นกันนะคะ เด็กๆก็ พับเจ้าแผ่นรองกันกระแทกนะคะ ให้มีขนาดกำลังพอเหมาะ เพื่อที่ว่าเวลาเด็กๆพิมพ์ภาพลงไปนะคะ เด็กๆก็จะได้พิมพ์ได้ถนัดนะคะ วันนี้คุณครูจะพับเป็นชิ้นเล็กๆ เพราะว่า คุณครูจะสอนเทคนิคอื่นๆเพิ่มเติมหากที่บ้านของเด็กๆ ไม่มีแผ่นรองกันกระแทกหรือว่าไม่มีสีน้ำนะคะ เด็กๆก็ทาสีน้ำลงไปบนแผ่นรองกันกระแทกของเราค่ะ ค่อยๆทาไปนะคะ จากนั้นค่ะ เด็กๆก็ พิมพ์ลงไปบนภาพของเราเลย อันนี้คุณครูขออนุญาต พิมพ์ไปมุมเล็กๆก่อนนะคะ เราพิมพ์ลงไปแล้วค่ะเด็กๆค่ะ เห็นไหมคะ จะเกิดเป็นลวดลายขึ้นมา ลักษณะคล้ายพื้นดินเลยใช่ไหมคะ แต่ว่าค่ะ ถ้าเด็กๆไม่มีสีน้ำ นะคะ หรือว่า ไม่มีแผ่นรองกันกระแทกก็ไม่เป็นไรนะคะ คุณครูมีเทคนิคอื่นๆมาสอนให้เด็กๆเพิ่มเติมด้วยนะคะ แต่ถ้าใครมีแผ่นรองกันกระแทกก็สามารถ พิมพ์ภาพแผ่นรองกันกระแทกให้เต็มภาพไปได้เลยนะคะ แต่ว่าถ้าเด็กๆมีสีน้ำแต่มีสีไม่ครบค่ะ เด็กๆสามารถใช้สีแดงซึ่งเป็นแม่สีนะคะ ผสมกับสีดำ ใช้สีแดงประมาณสองส่วน สีดำเพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะคะ ผสมกันค่ะ ก็จะได้เป็นสีน้ำตาลขึ้นมาค่ะเด็กๆค่ะ เมื่อได้สีน้ำตาลแล้วค่ะ เด็กๆบอกว่าหนูไม่มีแผ่นรองกันกระแทกอีก ก็ไม่เป็นไรค่ะเด็กๆค่ะ เราใช้คัตเติ้ลบัดค่ะ ที่บ้านเด็กๆน่าจะมีกันอยู่ทุกคนแล้วนะคะ ใช้คัตเติ้ลบัดมาสร้างเป็นภาพแทนแผ่นรองกันกระแทกได้ค่ะ เด็กๆเอาคัตเติ้ลบัดจุ่มที่สีนะคะ แล้วก็จิ้มลงไปบนภาพของเรานะคะ เพื่อสร้างให้เป็นลวดลาย ลักษณะพื้นดินทับหัวผักของเราต่างๆที่เราทำไว้นั่นเองค่ะเด็กๆ เห็นไหมคะ ลักษณะเป็นจุดคล้ายกันเลย เด็กๆจะจัดเรียงเป็นแถวก็ได้ หรือว่า เด็กๆจะจุดไปในทิศทางต่างๆก็ได้นะคะ แล้วแต่เด็กๆชอบเลยค่ะ ถ้าเด็กๆไม่มีสีน้ำอีก คุณครูก็จะเพิ่มให้อีกหนึ่งเทคนิคค่ะ เราสามารถใช้อย่างอื่นได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เราก็จะใช้เป็น ตะกร้านั่นเองค่ะเด็กๆ แล้วก็ไม่มีสีน้ำไม่เป็นไรค่ะ ใช้สีไม้แทนได้ค่ะเด็กๆ วิธีทำค่ะ ให้เด็กๆนำตะกร้านะคะ หรือว่า ของที่มีลวดลายต่างๆนะคะ วางไว้ใต้ภาพค่ะ แล้วใช้สีขูดเลยค่ะ เทคนิคนี้เขาเรียกการขูดสีเพื่อให้เกิดเป็นลวดลายขึ้นมาค่ะ เด็กๆก็ขูดทับไปเลยค่ะ แต่ว่าไม่ต้องแรงมากนะคะ เดี๋ยวกระดาษจะขาดนะคะ เด็กๆ เด็กๆอาจจะเราเอาไปขูดตรงบริเวณที่เป็นพื้นปูนที่มีรอยสักๆก็ได้ หรือว่ากำแพงที่มีรอยสักๆ หรือว่าเป็นตะกร้า เป็นแผ่นพลาสติกหรืออะไรก็ได้ที่มีลักษณะเป็นรอยขรุขระนะคะ เด็กๆก็จะได้ลวดลายเพิ่มขึ้นมาจากภาพนั่นเองค่ะ เด็กๆคะ อุปกรณ์ของเรานะคะ ถ้าไม่มีเหมือนของคุณครู ไม่เป็นไรเลยค่ะ เราสามารถนำอุปกรณ์อื่นๆมาดัดแปลงเพื่อสร้างสรรค์ผลงานศิลปะของเราได้ด้วยตัวเองเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ผลงานพืชใต้ดินของคุณครู ของเด็กๆนะคะ สามารถเลือก เทคนิคใดเทคนิคหนึ่งได้เลยนะคะ อ่า วันนี้คุณครูนำมาฝากกันทั้งหมด สาม เทคนิคเพื่อให้เด็กๆไปเลือกทำเอานะคะ เทคนิคใดเทคนิคหนึ่งหรือว่าในอุปกรณ์ที่เด็กๆมีที่บ้านก็ได้ค่ะ แล้วส่งผลงานสวยๆมาให้คุณครูดูบ้างนะ สวัสดีค่ะ